สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV นะครับ วันนี้วันอังคารนะครับเราใช้ Second Screen ของเรานะครับ Second Screen ในวันนี้เปิดโอกาสท่านผู้ชมนั้นเข้าไปแสดงความคิดเห็น แล้วก็ส่งคำถามเข้ามาที่แขกรับเชิญในรายการด้วย แล้วก็เราจะมีการทำโพลประจำวันเนี่ยนะครับ โพลวันนี้ถามง่ายๆเลยนะฮะ ถามง่ายๆเลยฮะ คุณรับได้หรือไม่วงเล็บผมรับไม่ได้ กับการเคลื่อนไหวของกปปสในรอบนี้ ผมมองว่ามันป่าเถื่อนเกินไปฮะแต่ว่าท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของท่านผู้ชมเองนะฮะ รับได้หรือรับไม่ได้โหวตกันเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะสรุปให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคน มากกว่าครึ่งหนึ่งในแผ่นดินนี้รับไม่ได้นะครับแขกรับเชิญในรายการในวันนี้นะครับดร.ประแสงมงคลสิรินะครับท่านเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชาธิปไตยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปลื้มครับ
จะคุยเรื่องคุณสุเทพก็ได้นะฮะ
ครับ
คุยเรื่องคุณสุเทพก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วผมคิดว่าวันนี้กปปสเป็นประเด็นใหญ่ คิดยังไงครับเพราะว่าตอนนี้ลงสมัครในการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์
ใช่ครับ
เจอม็อบอย่างนี้เนี่ย ปรับกระบวนทัศน์ทางความคิดยังไงดีฮะ
ผมคิดว่ามองสองแง่นะในแง่ดีก็มีอยู่นะฮะก็คือคุณสุเทพนี่ก็ให้บทเรียนใครต่อใครบทเรียนในสังคมเยอะทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งให้บทเรียนกับ อีกฝากฝั่งหนึ่งของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าต้องไปทบทวน สิ่งที่ทำมาในอดีตนะอีกด้านหนึ่งผมเนื่องจากประสบด้วยตัวเองในวันที่ไปสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
ผมก็ไปถูกกักกันอยู่ในสถานีตำรวจ ดินแดง
เข้าไปสมัครทันไหมฮะตอนนั้น
ผมไปสมัครตอนเช้าแต่เข้าไปในสนามกีฬาไม่ได้ในขณะที่มีพรรคร่วมรัฐบาล
ฮะ
7-8 พรรคเนี่ยเข้าไปได้
อ๋อ
พวกผมเป็นพรรคเล็กพรรคเกิดใหม่ไปถึงก็มีด่านของกปปส.ยืนตรวจกันเหมือนโจรผู้ร้ายมาตรวจแทนตำรวจนะฮะ
ฮะ ครับ แล้วกล้าฝ่าส้นเท้าของเขาเข้าไปไหมฮะ
อ๋อไม่มีทางไม่มีใครกล้าแล้วครับ <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้วครับนะเห็นเขาตรวจกันอยู่เนี่ยเราก็ เลี้ยวรถเลยฮะไม่เลี้ยวขวาเข้าสนามกีฬา
ครับ ไปสน.
รีบ ก็ได้รับคำ แนะนำจากกกต.ไว้ล่วงหน้าว่าไปสน.เราก็ไปสน.แล้วสุดท้ายก็ไปติดกับอยู่ในสน.กลายเป็นโฮสเตจไปทั้งวันอดข้าวทั้งวันนะคุณปลื้ม
ฮะ เข้าไปทั้งวันก็เจอม็อบกปปสไปเหมือนกัน
แต่ว่าที่ไม่มีใครรู้นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยได้เผยแพร่ไปคือพวกผมไปนั่งประชุมกันอยู่ที่ชั้น3ในบรรดาหัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคเล็กๆเนี่ยที่สน.ดินแดง ชั้น3เป็นห้องสืบสวน
อืม
ปรากฏว่ามีลูกปืนยิงเข้ามาที่หน้าต่างนะ
อ๋อตอนนั้นก็เจอขนาดนั้นมาแล้ว
คุณดำรงพิเดชนะหัวหน้าพรรค
ฮะฮะ
รักผืนป่าทวงคืนผืนป่าเนี่ยนะ
ฮะฮะ
กับพวกผมนี่คลานเป็นสุนัขเลยนะ
ซึ่งตอนนั้นกระสุนมาจากฝ่ายไหนคิดว่าเป็นพวก
คือข่าวออกไปบอกว่ามีการสร้างสถานการณ์ตำรวจยิงเข้ามาเอง
ผมว่าคงไม่หรอก
ซึ่ง พวกผมไปยืนที่หน้าต่างเนี่ยเขาตะโกนด่าขี้ข้าทักษิณขี้ข้าทักษิณใครไปยืนที่หน้าต่างโดนอย่างนั้นหมด
ใช่ใช่ คือเพราะฉะนั้นเจอมาเองก็รู้สึกว่าไอ้แบบอย่างนี้มันก็ป่าเถื่อน
แล้ว มันป่าเถื่อนมากแล้ววันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้าวานนะมาถึงนาทีนี้นี่ความป่าเถื่อนก็ยังไม่สิ้นสุดนะ
ฮะ
การไปคุกคามไปลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลอะไรต่างๆตามตรอกซอกซอยผมอยู่แจ้งวัฒนะ
ฮะ
วันนี้พี่น้องชาว แจ้งวัฒนะเขาเริ่มออกมาแสดงตัวกันแล้วว่าเขาทนไม่ได้นะ
เขามา
ที่เอาบังเกอร์มาปิดหน้าปากซอยแล้วเขาเริ่มออกมาแสดงตัวแล้ว
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าคุณสุเทพทำไปได้อีกไม่กี่วันนะฮะ
มันก็เลยเถิด
ครับ
เพราะฉะนั้น2 กุมภาพันธ์เนี่ยเชื่อว่าควรและต้องมีการเลือกตั้ง
มันปฏิเสธอะไรไม่ได้นี่คือมาตรการเดียวผมคิดว่าการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยคือการนำไปสู่ สังคมที่จะบอกว่ามติของเขาเป็นอย่างไร
ครับครับ
ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียวนะในสังคมในต่างประเทศเนี่ยเขามีการทำประชามติเรื่องโน้นเรื่องนี้กันเยอะแยะ
ฮะฮะ ฮะ
ในประเทศญี่ปุ่นในประเทศยุโรปเวลามีประเด็นสำคัญความขัดแย้งทางสังคมหรือต้องการหาคำตอบบางสิ่งบางอย่างเขาก็ไปหน่วยเลือกตั้งไปหย่อนบัตรไปลงประชามติกัน
ครับเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
ลงสมัครในรอบนี้จริงๆแล้ววันนี้ผมเชิญมานั่งคุยการเมืองนะฮะ
ครับ
ไม่ได้จะโฆษณานโยบายให้แต่ว่าไปตกลงไปสมัครสำเร็จเรียบร้อยแล้วในที่สุด
ส่วนที่สำเร็จก็คือสมัครปาร์ตี้ลิสต์และเขตบางส่วนแต่ว่าภาคใต้
ไม่ได้สมัคร
<laughs> ผู้สมัครของผมยังสมัครไม่ได้ยังคาอยู่ฮะต้องไปแจ้งความไว้กับที่โรงพักเหมือนกัน
ให้ตกลง อ๋อ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะส่งผู้สมัครรอบนี้ลงทั้งหมดครบทุกเขตไหมมันเป็นพรรคใหญ่ขนาดนั้น
เดิมทีเดียวเนี่ยเนื่องจากผมพักอายุเดือนกว่าๆก็มีการประกาศยุบสภาเนี่ยก็มีความตั้งใจว่าจะส่งให้ครบ77จังหวัดไม่ได้คิดส่ง375เขตนะ
ฮะฮะ ฮะฮะ
แต่เอาเข้าจริงเนื่องจากเวลามีจำกัดมากเราส่งได้36เขตเลือกตั้งแล้วก็ภาคใต้ที่ยังลงไม่ได้อีก
ฮะฮะ ครับ
3-4 เขตก็รอดูอยู่ว่ากกต.จะให้ดำเนินการยังไง
ก็แสดงว่าเป็นพรรคขนาดกลาง
เล็กครับผมไม่อยากพูดว่าเป็นพรรคขนาดเล็กแล้วก็เพิ่งเกิดใหม่ด้วย
เล็ก จะมีการวางแผนไหมฮะว่าต้องได้สสสักกี่คน
ผมฝันนะแล้วก็คุยกับกรรมการบริหารพรรคคุยกับคุณจิตราเขาจะเดชว่าสิ่งที่เรานำเสนอเป็นนโยบายต่างๆเนี่ยถ้าเรามีสสน้อยนะมันไม่มีโอกาสได้ผลักดันนะฮะ
ครับ
ถ้าเรามีสสต่ำกว่า20คนเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ ว่าต้องมีสส20คนถึงจะเสนอแก้กฎหมายได้เสนอกฎหมายได้
ครับ ฮะ
ยกเว้นกฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้น ผมเนี่ยฝันว่าอยากจะได้สัก 20ซึ่งต้องถือว่าเป็นอะไรที่
โอ้โห เฮ้ย ถ้าได้อย่างคุณชูวิทย์ผมคิดว่าก็ถือว่าดีนะอย่างน้อยได้แสดงสิทธิ์แสดงเสียงในสภานะมีปาร์ตี้ลิสต์เข้าไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเงี้ย
ครับอันนั้นคือสิ่งที่ผมฝันไงแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมส่งปาร์ตี้ลิสต์เพียงแค่ 7แล้วก็ส่งเขตอีก36 ซึ่งเบ็ดเสร็จก็คือ43เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้20มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ฮะฮะ ครับ ท่านเป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยหรือเปล่า
ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์แต่อยู่ลำดับสุดท้ายผมคัดท้ายให้
อ้าว
ก็
ทำไมไม่ไปเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองฮะเพราะว่าร่วมก่อตั้งพรรคมาเนี่ย
กราบเรียนคุณปลื้มอย่างนี้นะฮะว่า ในการสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้นะผมคิดว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยเขาก็จะเอาคนที่ไฮไลท์ที่สุดเนี่ยมาไว้ ลำดับที่1ลำดับ2 3เรียงไปแต่ผมคิดว่าถ้าผมทำเป็นตัวอย่างทำไมผมถึงต้องคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าผมเคยเป็นสสมาแล้วนะลงรับสมัครเลือกตั้งมา6ครั้งนะชนะมา3ครั้งเป็นผู้แทนมาแล้วแต่ว่าเพื่อนผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ของผมเนี่ยไม่มีใครเคยเป็นผู้สมัครสสมาก่อนเลยแล้วไม่มีใครเคยเป็นสสมาก่อนเลยทั้งหมดนะ
ใช่ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดโอกาสให้คนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจให้เขาอยู่ในลำดับต้นๆแล้วก็
อืม
ผมก็บอกกับคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยฮะจัดลำดับเนี่ยก็บอกผมบอกตามตรงว่าผมคัดท้ายให้ดีกว่า
อืมอืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่พวกเราเนี่ยนะมีมติอย่างไรนะคณะกรรมการมีมติอย่างไรผมเห็นด้วยทุกประการจบแล้วก็ปิดท้ายด้วยผม
ครับ ครับคุณจิตราคชเดชอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ด้วยหรือเปล่า
อยู่ในลำดับที่2 ใช่ครับ
ลำดับที่สองนะฮะโอ้งั้นอาจจะได้เห็นคุณจิตราคชเดชในสภาเลยเนี่ย
ครับ หัวหน้าพรรคลำดับที่1 โอ้อยากเห็นมากเลยเขา
โอ้สนุกนะเนี่ย
เป็นแรงบันดาลใจผมนะ
เฮ้ยอย่างนี้มันนะฮะเข้าไปโต้กับอีกฝ่ายจะได้เป็นตัวแทนของ NGO บ้างพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมกลับมาคุยกับคุณประแสงมงคลสิริกันต่อเกี่ยวกับพรรคพลังประชาธิปไตยนะฮะเป็นพรรคใหม่นะครับที่
ฮะ
ในรอบนี้ลงสมัครนะฮะเข้าใจว่าเป็นเบอร์8นะฮะเบอร์8นะฮะ
ความจริงอาจจะเม่นเม่ถ้าเราไปบอกเบอร์บนหน้าจอทีวีนะ
เอาแต่ มันไม่ได้โฆษณาเดี๋ยวมาคุยกันต่อผมเชิญทุกพรรคนะที่นี่ Daily Dose นะฮะยกเว้นพรรคที่คว่ำบาตรนะฮะขี้เกียจเชิญพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา กลับเข้าสู่รายการ The Daily Dose นะครับวันนี้แขกรับเชิญเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชาธิปไตยนะครับคุณประแสงมงคลสิรินะครับมีคนส่งความคิดเห็นแล้วก็คำถามเข้ามากันเยอะนะท่านผู้ชมถ้าดู second screen ของเราเนี่ยนะฮะ voicetv.co.th/dailydoselive นะฮะมีคำถามเข้ามาเยอะนะฮะ ผมจะทวนคำถามให้คุณประแสงลองฟังดูนะฮะ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับอาจจะตอบยากนิดนึงเขาบอกว่า ทำไม องค์กรมนุษยชนปปชศาลรัฐธรรมนูญกกตศาลอาญา ยังคิดว่าการปิดกทมเป็นการแสดงสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ นะฮะนี่เป็นคำถามหนึ่งนะฮะคุณประแสงลองดูนะฮะผมพยายามตอบให้เขาทุกวันนะผมตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ หลังจัดการเลือกตั้งแล้วอันนี้อาจจะตอบได้ อะไรจะเกิดขึ้น เอาสองคำถามนี้ก่อนได้ไหมฮะ
เอาคำถามแรกที่
องค์กรอิสระ
กล่าวรวมๆก็คือองค์กรอิสระผมคิดว่าในทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าถ้าสังคมไทยโดยรวมขณะนี้คิดว่ามีความจำเป็นต้องปฏิรูปการเมืองเนี่ย
รวมๆเนี่ย
ผมว่าส่วนเราเนี้ยเรื่ององค์กรอิสระซึ่งผนวกรวมไปถึงเรื่องศาลด้วยนะกระบวนการยุติธรรมทั้งขบวนว่างั้นเถอะ ก็ต้องได้รับการปฏิรูปเหมือนกัน
ปฏิรูปคือยุบพวกมันไปให้หมด
มันไม่ใช่ยุบผมว่ากระบวนการยุติธรรมยังต้องดำรงอยู่นะ
ฮะฮะ
ตำรวจอัยการศาลเพียงแต่ว่าบางขั้นตอนเนี่ยวันนี้มีคนตั้งคำถามเรื่องระดับศาลเนี่ยมีคนพูดเรื่องศาลมากนะว่าเอ๊ะควร
ฮะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองหรือศาลสถิตยุติธรรมก็ตามนะมีคนถามถึงว่าทำไมเราไม่ประยุกต์เอาเรื่องระบบลูกขุนระบบจูรี่ของหลายๆประเทศ มาใช้กับกระบวนการยุติธรรมในระดับศาลของเราบ้างนี่ก็มีคนพูดจากันเยอะแล้วแต่ว่าไม่มีใครเข้าไปเจาะรายละเอียดแล้วก็นำเสนอในทางการเมืองอย่างจริงจังเรื่องนี้
ซึ่งเรื่องอย่างระบบลูกขุนเนี่ยนะฮะ
ครับมันก็มีทั้งดีทั้งเสียนะ
คือผม คือกล้าทำเหรอฮะมันเปลี่ยนประเทศเลยนะ
ผมคิดว่าในประเทศนี้นะถ้ากล้าเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าต้องทำนะ
มันไม่ใช่มีแค่คุณกับผมที่ชอบระบบลูกขุนนะฮะคือผมในอเมริกามัน work นะฮะ
ในญี่ปุ่นก็ work
แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเขาไม่กล้าให้ใช้ไงเขาชอบระบบไต่สวนแบบพิสดารแบบที่เราได้เห็นเนี่ยนะฮะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอโอกาสตรงนี้แหละฮะที่เราคิดว่าเราจะเปิดพื้นที่ให้มีการคุยกันเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอย่างจริงจัง
ครับงั้นพรรคพลังประชาธิปไตยกล้าปฏิรูปแม้กระทั่ง ระบบยุติธรรมที่มีอยู่
ควรจะต้องทำครับยืนยัน
เปิดประเด็นพวกนี้ในสภาได้ใช่ไหมถ้ามีสสเข้าไปฮะ
ก็ต้องไปทำหนึ่งในขั้นตอนการปฏิรูปซึ่งหมายถึงจะมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ฮะ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ถ้ามีการทำรัฐธรรมนูญใหม่ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ผมคิดว่าในหมวดว่าด้วยศาลสถิตยุติธรรมก็ต้องมีการรื้อกันใหม่
งั้นพรรคของคุณประแสงเนี่ยเชื่อว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยควรได้รับการแก้ไขแน่นอน
โอ้ผมว่าต้องเขียนใหม่เลยครับแก้ไขนี่อาจจะทำให้ไอ้รื้อโครงสร้างโครงร่างมันได้ไม่หมดนะฮะ
แก้ทั้งฉบับ
ต้องเขียนกันใหม่ทั้งฉบับฮะ
ครับ มีความเห็นอย่างไรกับศาลรัฐธรรมนูญ ชุดนี้เอาแบบ ไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้นะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็จัดเต็มทุกวัน
ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
ไม่ต้องกลัวฮะ
ที่เล่าให้คุณปลื้มฟังก่อนเข้ารายการนะผมไม่กล้าเป็นกรรมการบริหารพรรค เพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่ว่าจะมีคดีความเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
แล้วก็มีมาแล้ว111ก็โดนมาแล้ว109โดนมาแล้ว นายกยิ่งลักษณ์กล้าเป็น หัวหน้าพรรคเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือไม่ไม่กล้า วันนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะความไม่มั่นใจต่อกระบวนการยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญความไม่มั่นใจในความเที่ยงธรรมของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำถาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความยึดโยงของศาลรัฐธรรมนูญต่อประชาชนก็เป็นคำถาม
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดจะต้องได้รับการสังคายนา
ครับครับ
ชำระว่างั้นเถอะ
ครับมีนโยบายข้อหนึ่งที่ผมอยากจะถามถึงเห็นบอกว่าจะสร้างรัฐสวัสดิการเป็นระบบครบวงจรนะฮะจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน เกิดแก่เจ็บตายนี่ฟังน่าสนใจนะเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของพรรค
ก็ความจริงเป็นคำพูดของอาจารย์ป่วยอึงภากรซึ่งพูดไว้เมื่อ40 ปีที่แล้วนะฮะ ตอนที่มีการท่านอาจารย์ป่วยเนี่ยรู้สึกว่าไปบรรยายในซีโต้คืออาเซียนสมัยก่อนนะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการในแนวทางเนี้ยแต่ว่าเรื่องเมื่อ40 ปีที่แล้วนะตอนสมัยนั้นเนี่ยปี46บัดนี้40 ปีผ่านมาสิ่งที่อาจารย์ป่วยฝันก็ยังเป็นความฝันอยู่นะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาประเทศเราเนี่ยไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลนะพรรคไทยรักไทยพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็ไปหยิบเอาเรื่อง นโยบายบางส่วนของรัฐสวัสดิการมาทำเป็นท่อนๆยกอย่างเช่น30
อืม
บาทรักษาทุกโรคเนี่ยก็เป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการ
อืม ฮะฮะ
พอประชาธิปัตย์มาประชาธิปัตย์เปลี่ยนไปเป็นรักษาฟรีมันก็ยังเป็นรัฐสวัสดิการอยู่นะตอนสมัยประชาธิปัตย์ทำเรื่อง เงินสงเคราะห์คนชรา
อืม
500 บาท
อืม
พรรคไทยรักไทยโทษพรรคเพื่อไทยก็มาต่อยอดเป็น
ครับ
600 700 800
ครับ
ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะก็เอารัฐสวัสดิการเป็นท่อนๆเนี่ยมาทำ
อืม
ผมก็คิดว่าย้อนกลับไปดูสิ่งที่อาจารย์ป่วยพูดไว้เมื่อ40 ปีที่แล้วไม่ใช่เรื่องล้าสมัยนะฮะ อาจารย์ป่วยบอกว่าจากครรภ์มารดา
อืม
ผมก็หมายถึงว่าผมได้คุยกับเพื่อนพ้องในพรรคบอกว่าจริงๆเนี่ยมันต้องดูจากครรภ์มารดาจริงๆ
ก็ต้องดูแลตั้งแต่แรกจนจบต้องคือมันต้อง
ถูกต้อง
นโยบายเหมือนประชานิยมแต่มันต้องเยอะแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแบบที่อยู่แล้วแบบยั่งยืนผ่านรัฐบาลได้ทุกรัฐบาลด้วย
แล้วไม่เลือกปฏิบัติ
อ่า
วันนี้เนี่ยเราทำนโยบายรัฐสวัสดิการเหมือนกับทำประชานิยม
ครับ
นะไปหยิบเป็นท่อนๆมาหาเสียง
ครับ
ทำไม คนงานในโรงงานในระบบประกันสังคมเนี่ย นะสามารถ ได้รับสมมุติว่า ทานโทษถึงเชิงตะกอน
อืม อืม
ตายเนี่ย
อืมอืม
ระบบประกันสังคมจ่าย 20,000
อืมอืม
ช่วยค่าทำศพ
ครับ
แต่ว่าคนที่ทำงานรับใช้ประเทศเนี่ยปลูกข้าวเลี้ยงประเทศนี้มาจนถึงอายุ 70-80
ครับ
นะผู้ชายอาจจะ60 กว่าเสียชีวิตชาวนาอายุ70 กว่าผู้หญิงอาจจะเสียชีวิตผมถามว่าเงิน
อืม
20,000 บาทที่ประกันสังคมให้กับคนงานในโรงงานเนี่ย
ครับ
กับเงินเท่าไหร่ที่รัฐจะมีโอกาสให้กับคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาที่ทำงาน รับใช้ประเทศนี้มา70 ปี
ครับ
อย่างเงี้ยเราตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมเมื่อประกันสังคมจ่าย 20,000 นั่นเป็นลักษณะของการจ่ายเงินสมทบเข้าไปของรัฐแล้วก็มาจ่ายให้ตอนตาย
ครับ ครับ
แต่ว่าชาวนาเกษตรกรทั่วไปหรือคนที่หาเช้ากินค่ำรับจ้างรายวันไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ครับ
คนที่เป็นหาบเร่แผงลอยไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ครับ
แก่ตายใครจะมารับผิดชอบนี่คือสิ่งที่เราพยายามบอกนะว่า
ครับ ครับ
จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนเนี่ยเราอยากจะเห็นว่าเมื่อเขาถึงเชิงตะกอนจริงๆเนี่ยรัฐจะต้องดูแลเขาให้สมกับที่เขาทำงานรับใช้ประเทศมาเหมือนกัน
ครับ ครับครับมีนโยบายอีกหลายข้อนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับดร.ประแสงมงคลศิริครับสักครู่ครับ
โฮมโปร
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับและส่งคำถามเข้ามาใน Second Screen ของรายการ Daily Dose วันนี้นะครับ Daily Dose Live นะครับเข้าไปดูผลของ โพลเล็กๆของเรานะฮะไม่ได้เป็นโพล Scientific นะเอาผู้ชมรายการนี้ รับได้หรือไม่การกระทำของม็อบกปปสปิดเมืองหลวงของเรา 93% รับไม่ได้ พยายามคำนวณอยู่นะครับว่าผู้ชมรายการในแต่ละวันเนี่ยแต่ละคืนกี่คนแต่ว่า น่าจะแสนอัพ นะฮะน่าจะแสนอัพหรือเป็นล้านอัพไม่รู้สิไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง ในอนาคตหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น 93% รับไม่ได้ฮะ คุณประแสงฮะ ผมเห็นใส่ เน็กไทเนี่ยเน็กไทเนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ยสีแดง
ครับ
ยังเป็นคนเสื้อแดงอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อยังเป็นอยู่ครับผมก็ยังสื่อสารกับเพื่อนนปช แดงทั้งแผ่นดินอยู่นะฮะที่ยังทำงานอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ฮะ
ถือว่าเป็นเพื่อนมิตรกันเป็นเพื่อนร่วมรบเป็นเพื่อนตายกันมานะ
ในปี 53ก็ขึ้นเวที
52 53ครับ
ตอนนั้นขึ้นเวทีเป็น
ผมเ
เต็มๆเลยเป็นนปชเต็มๆเลยนะ
ป็นผู้ประสานงานภาคเหนือครับแล้วก็ล้อหมุน ล้อแรกเนี่ย
ฮะ
จากเชียงรายเนี่ย ในการเคลื่อนไหววันที่12มีนาคม53เนี่ย
ฮะ
ล้อผมหมุนล้อแรกครับจากเชียงราย
ครับ งั้นมีรู้สึกว่าเสื้อแดงทุกวันนี้เนี่ยเพลี่ยงพล้ำไปไหม
มาสมทบที่กรุงเทพ
อ่อนแรงลงไปแล้วไม่เห็นม็อบกปปสเคลื่อนไหว
คือในภาวะที่ ฝากฝั่งเราเป็นรัฐบาลผมคิดว่ากิจกรรมของเสื้อแดงเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเยอะการแสดงออกอะไรต่างๆในฐานะที่เราเป็นฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยนะฮะ มันจะกลายเป็นกระแสรองขึ้นมาทันที
ฮะ
การออกมาสู่ท้องถนนไม่ใช่เรื่องที่ดี
ฮะ
ในยามที่ฝั่งเราเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติก็อาจจะโรยลาไปบ้าง
ฮะ ครับ
นะแต่ว่าจิตวิญญาณยังอยู่
แต่พรรคนี้เป็นพรรค ที่จะเอาจิตวิญญาณหลักการของคนเสื้อแดงมาเคลื่อนไหวเชิงนโยบายหรือเปล่าคือควรจะเป็นอย่างนั้นไหม
ผม
คนเสื้อแดงเลือกพรรคนี้ได้ไหม
โอ้จริงๆแล้วก็เป็นความหวังเดียวเท่านั้นเองนะที่ผมมีนะฮะเพราะว่ามี เพื่อนๆหลายคนเพื่อนนักเรียนมัธยมเพื่อนนักเรียนมหาลัยก็บอกว่าเฮ้ย ยูมา สร้างพรรคการเมืองเนี่ยยูอย่าไปอิงเสื้อแดงผมก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ในข้อเท็จจริงคือพวกเราเนี่ยมีจิตวิญญาณเดียวกันมาก่อตั้งด้วยกันเนี่ยคือจิตวิญญาณคนเสื้อแดงเป็นประธานนปชอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ภาคเหนืออีสานกลางใต้ มารวมตัวกันแล้ววันหนึ่งออกมาบอกประกาศเปล่าประกาศว่าเราไม่ใช่เสื้อแดงเราไม่ต้องการเสียงคะแนนโหวตจากเสื้อแดงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ฝืนธรรมชาตินั้นธรรมชาติเราเป็นเสื้อแดงเราก็บอกประชาชนว่าเราเป็นพรรคของคนเสื้อแดง
แต่ว่านโยบายเนี่ย ถ้าเทียบกับเพื่อไทยเนี่ย จะแรงกว่าไหมจะสุดโต่งกว่าไหมอย่างเช่นมาตรา112เนี่ยจะแก้ไหมคือจะ เด็ด ขาดกับเพื่อไทยไหมในเรื่องพวกนี้
ผมคิดว่าฐานะที่ผมเคยเป็นผู้แทนราษฎรมาก่อนนะ ประเด็นที่เรื่องเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยนะฮะโดยธรรมชาติของสสไม่ว่าพรรคไหนนะ 500 <coughs> คนในสภา ไม่อยากแตะต้อง แต่ในการเคลื่อนไหวทางภาคประชาชนที่ผ่านมาทั้งคุณหนิงก็ดีทั้งผมก็ดีแล้วเพื่อนพ้องที่มาทำพรรคด้วยกันเนี่ย เราพูดถึงเรื่อง112มาตลอด
อืม
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราคิดว่าถ้ามีโอกาสพรรคเราได้มีโอกาสเข้ามีที่นั่งในสภาก็จะเปิดพื้นที่ตรงนี้
อืม
อย่าลืมว่ามาตรา112เนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นหนึ่งมาตราอยู่ในหมวดเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง
ฮะฮะ
ในเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังคุยกับหนิงด้วยซ้ำว่าจะคุยเฉพาะเรื่องมาตรา112มาตราเดียวไม่ได้
อ่า
มันต้องไปเอาทั้งหมวดเนี่ยมานั่งดูกัน
คือหมวดความมั่นคงมันมีปัญหาเยอะ
ครับต้องเอามาดูทั้งหมวดแล้วอาจจะไม่ใช่มาตรา112มาตราเดียวแล้วที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข
ซึ่ง ฮะ ครับ
อาจจะต้องทั้งหมวดด้วยซ้ำเพื่อให้มันสอดคล้องต้องกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าจัดการกับมาตรา112เสร็จปรากฏเขาไปเอามาตรา113มาจัดการกับเราต่อ
อ่าอ่า
อย่างนี้ไม่ได้อะ
ครับ มองว่าอีกฝ่ายเนี่ยฝ่ายตรงกันข้ามเมื่อประชาธิปัตย์เขาไม่ลงเนี่ยอาจจะสมมติเขาลงเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำให้เสียงเสื้อแดงแตกออกมาจากเพื่อไทยเยอะไหมมาที่พรรคนี้หรือก็เข้าใจความเป็นจริงว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเสื้อแดงก็คงจะเลือกเพื่อไทย
คืออย่างนี้ฮะเรื่องเสียงแตกหรือว่าไปแย่งคะแนนเนี่ยนะเป็นอะไรที่ผมพยายามอธิบายตลอดนะว่า อำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของประชาชน
ครับ
ถ้ามีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม
นะไปเคลม ว่าเนี่ยคือเสียง15ล้านเสียงของฉัน
อืม
ตรงนี้อันตรายนะ
ฮะ
เพราะโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะเคลมได้เลย
ฮะ
ผมยกตัวอย่างอย่างกรณีพรรคไทยรักไทยในปี
ครับ
2548ผมเป็นผู้แทนราษฎรตอนนั้นด้วย
ครับ
377 คนเป็นประวัติศาสตร์ถล่มทลายเนี่ยพรรคเพื่อไทยพรรคตอนนั้นเป็นพรรคไทยรักไทยเคยได้ถึง19ล้านเสียง
อืมอืม
แต่ไปเคลมว่า19ล้านเสียงเนี่ยเป็นของไทยรักไทย
อืม
ไม่ได้ครับ
ฮะ
เพราะว่าถัดมาจากนั้นในสมัยพรรคพลังประชาชนในสมัยพรรคเพื่อไทย ลดลงมาเหลือ15ล้านเสียง
ครับ
นั่นก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเป็นของ voter ครับ
ครับ
นะไม่สามารถจะไปคิดตู่ได้เลย
ครับ
ว่า พรรคพลังประชาธิปไตยมาตั้งแล้วเนี่ยจะไปแย่งคะแนนจากพรรคใหญ่พรรคนั้นพรรคนี้ คะแนนเป็นของประชาชน
ครับ
ผมยืนยันว่าวันนี้เราต้องเคารพสิ่งเหล่านี้ฮะ
ครับ
respect their vote
Your vote นะฮะก็หวังว่า2
respect their vote
กุมภาพันธ์มีการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอให้โชคดีนะฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเชิญมาวิเคราะห์สถานการณ์หลังจากนั้นแล้วกันถ้ามีรัฐบาลเผด็จการรัฐบาลใหม่อะไรเนี่ยนะฮะขอบคุณมากครับ
ผมเชียร์ให้มีการเลือกตั้ง ครับ ได้ครับ ครับขอบคุณครับคุณปลื้มครับ
นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับก็หวังว่ามีการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จริงแล้วเชิญตัวแทนของพรรคการเมืองอื่นๆด้วยนะครับซึ่งก็พยายามประสานอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีหลายพรรคเหลือเกินแล้วก็ พรรคใหญ่ๆเนี่ยก็หายไปพรรคหนึ่งก็เลย มันก็เลยหมดรสชาติไปนึงแต่ว่าวันนี้คุณประแสงก็ให้เราเต็มที่ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Now, I think what we're seeing is that